กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์รุต ขอแชร์การนั่งสมาธิและการเดินจงกรมค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเรากำลังส่งอารมณ์ นะเรากำลังบอกประสบการณ์การแชร์เนี่ยนัยยะก็คือการที่เราบอกว่าเราปฏิบัติแล้วเป็นอย่างนี้นะเพื่อให้ครูบาอาจารย์เนี่ยได้รู้สภาวะธรรมแล้วก็จะได้รู้ว่าตอนนี้เราทำแล้วควรจะทำต่อไปยังไง อ่านั่งสมาธิหนึ่ง โอ้รู้สึกจะมีอยู่สามแผ่นเลย รู้และอยู่กับลมหายใจเข้าออกตรงจุดกระทบแรกที่โพรงจมูก สองประคองจิตนิ่งสงบ เห็นปรากฏการณ์เหมือนกำลังนั่งดูหนังในทีวีเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้าแหม อธิบายได้เห็นภาพเลยนะ สามรู้สึกอาการภายในที่เกิดขึ้นเช่นเบา โล่งสบาย เย็นเหมือนได้นั่ง เล่นน้ำตก โอ้นี่น่าจะเป็นกวีนะเนี่ย <laughs> นะแล้วก็มีพลังอุ่น ทั่วร่างกาย ข้อหนึ่ง สอง สามนี้เกิดขึ้นผ่านเวลาไปอย่างรวดเร็ว สองสาม ชั่วโมงออกจากสมาธิยังอยู่ได้อยู่เอาพวกเราสาธุหน่อย สาธุนะอันนี้เป็นสภาวะที่ดีมากนะแล้วเราทำได้ สองสามชั่วโมงได้แล้วเนี่ยถือว่าแสดงว่าเราปฏิบัติได้ สมดุลนะแล้วก็กำหนดได้ดีและเรามีสภาวะจิตที่นิ่งสงบ อย่างนี้ควรจะมาสมัครเรียน อย่างต่อเนื่องสักปีสองปีนะ <laughs> นะอันนี้ถือว่าทำได้ดีก็ต้องทำต่อไปนะไม่มีคำแนะนำอะไรเลยมีแต่ว่าเมื่อเราได้ดีแล้วมีแต่ต้องทำให้มากขึ้นทำให้ถึง นะ เราเนี่ยทำได้หนึ่ง สองชั่วโมงสามชั่วโมงถ้ายังไม่มีนิมิตยังไม่มีอะไรเนี่ยก็ต้องเป็นสามเป็นสี่ชั่วโมงแล้วก็ทำหลายๆบัลลังก์ นะเพราะเราทำได้ดีแต่เราก็จะต้องต่อเนื่องแล้วเราก็ไม่ทิ้งลมอยู่อย่างเงี้ย ความสุขอันเนี้ยแล้วเรามีความสุขกับการปฏิบัติเบาสบายเงี้ยแล้วเราไม่ไปยินดีกับความสุขแล้วเราก็อยู่กับลมไปเนี่ยยังไงก็สำเร็จมีแววว่าจะสำเร็จเร็วเลยนะ อันที่สองเดินจงกรมอยู่กับลมหายใจ ประคองจิตรู้สึกสัมผัสพื้นรู้ ภายในสบายเดินจงกรมได้นาน สองถึงสี่ ชั่วโมงไม่เหนื่อยไม่เมื่อยก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะมันถึงจะได้สภาวะการนั่งที่ได้สภาวะอย่างนี้นะ ทั้งหมดที่เขียนเล่ามาเพื่อขอความคิดเห็นและโปรดแนะนำวิธีที่ถูกต้องด้วยค่ะ ก็แนะนำว่าตอนนี้แสดงว่าเราก็ ปฏิบัติได้ดีแล้วนะ เพียงแต่ว่า เราต้องมาทำให้เยอะขึ้นแล้วก็อย่าเผลอไปเพลินกับ ความเบาสบายความสุขมากเกินไป นะ บางคนเนี่ยที่พอเราปฏิบัติได้ดีแล้วก็เพลินไปเนี่ย เราก็จะ อารมณ์กรรมฐานเราก็เลยกลายเป็นความสุขความอะไรต่างๆไปเดี๋ยวอีกหน่อยสมาธิมันก็เคลื่อนนะก็ให้เราเนี่ยประคองจิตอยู่กับลมหายใจการที่เราไม่เผลอไม่เพลินก็คือว่าใส่ใจนะตลอดกองลม ก็คือตั้งแต่เข้าจนหยุดจนออกจนหยุดให้ได้ เพราะใจที่เรามีสมาธิขนาดเนี้ย เราสามารถแนบแน่นกับกองลม แล้วก็อยู่กับเขาตลอดสาย รู้เขาสั้น เข้าสั้นออกสั้นรู้เขายาวออกยาวได้ นะ เราก็จะเหมือนนั่งดูทีวีที่มีเรื่องราวมากขึ้นไม่ใช่รู้ว่าเป็นเพียงแค่ลมเข้าลมออกอย่างเดียวละ เรามีเรื่องให้ใช้ปัญญาในการพิจารณาเราดูแล้วเราก็สังเกตสภาวะที่มันเกิดขึ้นแต่ไม่ต้องไปกำหนดไปท่องว่าเออตอนนี้มันกำลังเข้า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 ออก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 แบบไปเพ่งไปอะไรมากเราก็รู้รวมๆเบาๆสบายเอ๊ะเราก็รู้อ๋อตอนนี้มันสั้นอยู่นะเข้าสั้นอยู่ออกสั้นอยู่ไม่ต้องไปทำทำให้มันแบบเหมือนกับไป ไปบริกรรมหรือไปเคร่งกับเรื่องนี้มากเกินไปแต่เราก็ยังสังเกตเป็นผู้สังเกตเหมือนเราสังเกตความเบาสบายของร่างกาย และถ้าเกิดมันละเอียดอยู่ ก็ทำต่อไปแต่ถ้าเกิดมันไม่ละเอียดมากเนี่ยเราสามารถน้อมใจได้ว่าลมของเรามันควรจะละเอียด นะเพื่อให้เราเนี่ยได้ลมละเอียดแล้วก็อยู่กับลมละเอียดเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุทำให้เราได้แสงได้นิมิตขึ้นมาเพราะตอนที่เราส่งมาเนี่ยยังไม่ได้ส่งสภาวะธรรมที่มันเป็นแสงเป็นนิมิตงั้นคนที่ทำได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้แสงไม่ได้นิมิตเนี่ยนอกจากจะทำให้ต่อเนื่องและเพิ่มขึ้น ก็ควรที่จะน้อมใจให้ ว่า ลมของเราเนี่ยมันควรจะละเอียดเดี๋ยวใจที่น้อมแบบเนี้ย ลมเราก็จะละเอียดนุ่มนวลขึ้นแล้วเราก็ดูละเอียดตลอดสายสั้นตลอดสายยาวเข้าออกต่อไปนะเราจะได้มีเรื่องราวไม่ได้เพลิดเพลินไปกับการรู้ลมสบายเบาสบายอย่างเดียวละ ก็อาจจะถ้าเราทำได้สมดุลแล้วก็ไม่ไปตึงไม่ไปเคร่ง จากการที่เราใช้อันเนี้ยนะเราก็จะก้าวหน้าขึ้นอีก คนต่อไปนะ ถ้าเรารู้สึกเบื่อหน่ายทั้งโลก แต่ยังไม่สามารถออกได้โดยการบวช การมาปฏิบัติธรรมจะช่วยให้ลดภพชาติลงได้ไหม ลงได้หรือไม่ คือให้ยังคือยังติดอยู่ในความสะดวกสบายทางโลกอยู่นะ เปิดเผยมาแล้วว่า ยังยังติดโลกยังติดโลก รบกวนพระอาจารย์อธิบายอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ อานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมคืออะไรเนี่ยฮะอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราได้อะไรบ้าง นะเราได้อะไร เราได้ศีลไหม ได้แน่นอนเพราะเราสมาทานแล้วเราอยู่เนี่ยได้อินทรีย์สังวรศีลไหม ได้แน่นอนเลยเพราะเราเนี่ยสำรวมอยู่กับกรรมฐานได้เยอะเลยได้ อาชีวะบริสุทธิศีลไหม ได้เลยเนี่ยเรากำลังมาทำอาชีพผู้ปฏิบัติไม่ใช่มาแต่งชุดขาวแล้วก็มาแอบนอนในห้องนะทำเป็นเหมือนผู้ปฏิบัติเราเนี่ยนะ เราต้องเคารพใน เขาเรียกว่าเจ้าภาพนะที่เขาเนี่ยสนับสนุนเขาอยากได้บุญจากเราเขาสนับสนุนเราเนี่ยเขาก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยมาอยู่สุขสบายในที่นี้เนี่ยโดยเขาเนี่ยต้องการบุญจากเราเขาสนับสนุนอาหารเป็นกองทุนในการสนับสนุนเนี่ยโดยเฉพาะยุวพุทธเนี่ยทำสถานที่คนที่มาสนับสนุนเนี่ยเขาอยากให้เราเนี่ยปฏิบัติแต่เรากลับไม่ปรารภความเพียรเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอาชีพเราไม่บริสุทธิ์แต่เราทั้งหลายเนี่ยอาตมาเห็นโหนั่งกันปฏิบัติกันนะก็ต้องอนุโมทนาก็ได้นะ เราได้ปัจจยสานิสิตศีลไหมในการใช้ปัญญาพิจารณาปัจจัยสี่ได้ไหม ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยทำให้ พิจารณาอาหารก็พิจารณาที่พักใช้สอยแล้วก็อยู่ง่ายๆชุดก็ชุดขาวเรียบง่าย นะยังอาหาร ยาอะไรต่างๆเราก็ใช้แค่พอประมาณก็เรียกว่าศีลเราเกือบก็เรียกว่าสมบูรณ์เลยนะแล้วเรายังมาเจริญกรรมฐานอีกนะ งั้นมันได้ ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันได้แน่นอน นะได้ศีลได้แล้วได้ฟังธรรมไหม ฟังธรรมนี่เป็นบุญไหมก็ได้บุญจากการฟังธรรมเราก็จะได้ยินในเรื่องที่ไม่เคยได้ยิน นะบางเรื่องที่อาตมาพูดเคยได้ยินไหม ไม่เคยนะส่ายหน้ากันเยอะเลยมึนกันเยอะเลยเนี่ยนะ <laughs> ครูโจงงนะก็ ดีแล้วนะให้เราเนี่ยโชคดีแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่จะมีคนพูดให้ฟังกันได้ง่ายๆนะมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์พันลึก อาตมาจำได้ว่าครั้งแรกเนี่ยที่ฟังพระอาจารย์ในวัดตาพูดเรื่องนี้นะอาตมาตามได้แค่ช่วงสิบนาทีแรกหลังจากนั้นก็มึนไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ไม่รู้แต่เราไม่ยอมแพ้ นะไอ้ที่ไม่รู้เนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ศัพท์ทางอภิธรรมเราไม่รู้อภิธรรมเป็นส่วนใหญ่คนที่เคยเรียนอภิธรรมเนี่ยพอจะตามได้ไม่ยากคนที่เคยปฏิบัติก็จะตามได้ง่ายขึ้นอีกตอนนั้นอาตมามาแบบเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติแบบนี้แต่เราเนี่ยทำตัวเป็นเหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว รู้ไปเรียนไปรู้ไปปฏิบัติไปมันก็ค่อยๆสะสมขึ้นมาเอง นั้นไม่ต้องกลัวว่าไม่รู้แล้วจะปฏิบัติไม่ได้ถ้ามีครูบาอาจารย์ที่รู้ แล้วก็นำเราได้ก็ปล่อยศรัทธาเลยแล้วเราก็ ทุ่มเทการปฏิบัติเดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วก็เห็นแล้วก็จะเข้าใจเอง นะงั้นถ้า ถ้าเราเนี่ยได้อันเนี้ยนะว่า ไอ้สิ่งที่เราเคยฟังมาแล้วเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเรากระจ่างขึ้นไหม วิธีการปฏิบัติเนี่ยมันกระจ่างขึ้นไหมฟังบ่อยๆฟังซ้ำๆเนี่ยบางคนเนี่ยมาเข้าคอร์สนะเจออาตมา บ้างแล้วเนี่ยมาฟังครั้งนี้อาตมาก็พูดเรื่องเดิมไม่เคยพูดออกจากเรื่องนี้เลยไม่เคยพูดออกจากแผนที่สู่ พระนิพพานวิสุทธิเจ็ดเนี่ย วิสุทธิมรรคเนี่ยก็แค่เนี้ยไม่เคยพูดออกจากสมถะและวิปัสสนาเลย มายุวพุทธแต่ละครั้ง อาจารย์ในวัฏฏะก็พูดเรื่องนี้อาตมาก็มาพูดเรื่องนี้ตามท่านตามครูบาอาจารย์เห็นไหม เราก็ได้ลึกซึ้งในสิ่งที่ได้ยินแล้วนะการฟังธรรมนะและเราก็ยังสามารถน้อมนำมามาปฏิบัติได้ โอ้โหก็ได้ประโยชน์อีกไหมปฏิบัติธรรม นะแล้วเราก็ยังได้อะไรอีกล่ะได้ขัดเกลาตัวเองอันนี้มันก็เป็นเหตุให้ภพชาติเราควรจะสั้นลงไหม สั้นลงนะเพราะเราเนี่ยเห็นแผนที่แล้วแต่ยังไม่เดิน นะแต่ถ้าเกิดจะให้สั้นเหลือจุดจูก็ต้องรีบเดินนะสั้นเหลือแค่ภพชาตินี้เป็นเนยยะบุคคลก็ต้องรีบปฏิบัติหรือจะไปปฏิบัติต่อในภพชาติต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่ปฏิบัติตรงเนี่ยมันมีแต่ออกนอกทางนะเราเหมือนปฏิบัติง่ายแต่ไม่ตรงเนี่ย โหบางทีก็พยายามเต็มที่แล้วเหมือนบรรลุเหมือนสำเร็จแล้วเนี่ยขึ้นไปบนยอดเขาเหมือนเข็นครกขึ้นเขาอะแต่ไปขึ้นไปแล้วเพิ่งไปรู้ว่าขึ้นผิดลูกเนี่ย โอ้น่ากลัวนะงั้นถ้าเรายังไม่รู้เนี่ยอย่าเพิ่งรีบขยันยังไม่มีแผนที่เนี่ยขยันไปเนี่ยอันตรายบางทีพอไปติดกับในสิ่งที่เราเนี่ยเข้าใจผิดปุ๊บเนี่ยแก้ยากมากๆเลย ในเส้นทางแห่งการปฏิบัติเนี่ยคนหลงผิดกันมากแม้แต่ปฏิบัติที่วัดพระอ้อก็ยังมีคนเข้าใจผิดไม่ใช่ว่าจะรอดนะ เข้าใจว่าบรรลุเข้าใจว่าได้คุณธรรมเข้าใจว่าปฏิบัติได้เนี่ยเยอะแยะไปหมด งั้นการมีครูบาอาจารย์คอยกำชับเนี่ยปลอดภัยที่สุดแต่ไอ้ทิฏฐิหรือความเห็นหรือไอ้ความเข้าใจผิดของเราเนี่ยแม้แต่มีครูบาอาจารย์ดีแล้วบางทีก็เอาไม่อยู่ เห็นแล้วเนี่ยน่าเหนื่อยนะ แล้วถ้าเกิดเบื่อหน่ายทางโลกนะ อันนี้มันเป็นโทสะถ้าเกิดมันเป็นเบื่อหน่ายแบบถ้าเกิดเราเบื่อหน่ายแล้วไม่มาปรารภความเพียรเนี่ยมันเป็นความไม่พอใจ พอหายเบื่อก็สนุกทางโลกเนี่ยลักษณะคนเนี้ยก็คือว่าเบื่อเบื่ออยากอยากนะพอเบื่อก็ เกิดไม่พอใจเอาหาวิธีทำให้มีความสุขก็มาปฏิบัติมาเข้าปฏิบัติธรรมพอหายเบื่อก็เลิกปฏิบัติธรรมนะอย่างเงี้ยมันก็เลยเข้าเข้าออกออกมันก็เลยไปไม่ถึงแต่วันนี้โชคดีแล้วที่ เราเนี่ยได้มาฟังแผนที่สู่พระนิพพานอันนี้อย่างน้อยๆก็โชคดีว่าเรามีแผนที่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมอบแล้วก็จะสรุปให้ อีกทีหนึ่งนะ อ๋อ สงสัยคนนี้นี่ ถามคำถามที่ ดีมากเลยไม่รู้เรื่องพระพุทธศาสนา คัมภีร์วิสุทธิมรรคคืออะไร ต่างกับพระไตรปิฎกอย่างไรโอ้โห ใครเนาะ ไม่ต้องยกก็ได้นะยิ้มให้หลวงพ่อหน่อย เนี่ยเป็นความใสบริสุทธิ์เลยนะเราไม่รู้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้นะ คัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ย เป็นคัมภีร์ยุคหลังนะเกิดขึ้นเนี่ย เมื่อประมาณ แปดเก้าร้อย ปี นะโดยผู้ที่รจนาเนี่ยก็คือ ชื่อว่าพุทธโฆษาจารย์เนี่ยเป็นชาวอินเดียเกิดที่พุทธคยา นะมีชื่อเสียงมากที่เป็นโคสาเนี่ยก็คือ เสียงก้อง แล้วก็เป็นคนที่มีปัญญามากนะ แล้วก็ แตกฉานคัมภีร์ตอนแรกก็แตกฉานคัมภีร์ พราหมณ์ทั้งหลายแต่ มาสนทนากับพระภิกษุที่มีความแตกฉานในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเนี่ยแล้วไม่สามารถ โต้ตอบ ในเรื่องของมนต์คาถาของพุทธศาสนาได้ ปกติแล้วเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่ไปสำนักไหนเนี่ยก็สามารถไปตอบปัญหาหรือไปปะทะคารมหรือไปโต้ตอบปาฐะ เกี่ยวกับอภิปรัชญาทั้งหลายในยุคนั้นได้แต่พอมาเจอพุทธมนต์แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไขปัญหานั้นได้ก็เลยมาขอบวชแล้วก็ พอบวชเรียนมีความแตกฉานใน คัมภีร์มากขึ้นเนี่ย ตัวอาจารย์เนี่ยเห็นแววว่า นะว่าเป็นผู้ที่มีความแตกฉานในเรื่องภาษาและก็เรื่องคัมภีร์พุทธเนี่ยก็บอกพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยว่าควรจะไป ไปที่ศรีลังกาเพราะว่าที่ศรีลังกาเนี่ยยังมีคัมภีร์เก่าๆที่เป็นบาลีที่เป็นภาษาสิงหล ที่เป็นภาษาทางพื้นเมืองของ ทางศรีลังกาเนี่ยนะแล้วก็ทั้งอรรถกถาทั้งหลายก็ยังงอกงามอยู่ที่นั่นเนี่ยให้ปริวัติเนี่ยมาเป็นภาษามคธหรือเป็นภาษาบาลี ท่านก็เลยเดินทางจาก พุทธคยาเนี่ยไปที่ เกาะศรีลังกา แล้วก็ ในก่อนที่ทางสำนักตอนนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสำนักมหาวิหารเนี่ยที่เป็นสำนัก ที่ เป็นเถรวาทดั้งเดิมของที่นั่นเนี่ยที่เป็นหลักอยู่เนี่ย นะมหาพระมหาเถระที่นั่นก็เลยทดสอบความสามารถ ของ พระพุทธโฆษาจารย์โดยการที่ เอาพุทธพจน์แค่หนึ่งประโยคเนี่ยตั้งเป็นกระทู้แล้วก็ให้พระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยไปแก้กระทู้นั้น พอพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ย ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเนี่ยสามารถแก้กระทู้ได้เนี่ย นะ ก็เลยกลายมาเป็นคัมภีร์วิสุทธิมรรคให้เราได้ศึกษาก็เลยกลายเป็นฉบับ ย่อของศีลสมาธิปัญญาที่สามารถร้อยเรียง รายละเอียดของอรรถกถาในยุคนั้นเนี่ย แล้วก็บาลีทั้งหลายที่อ้างอิงเนี่ย ก็คือการสรุปย่อของพระไตรปิฎกในภาคของการปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง นะแล้วก็ ก็เลยกลายเป็นคัมภีร์หลักในการศึกษาและปฏิบัติในเมืองไทยเรานะผู้ที่ ศึกษาในระดับปริญญาแปดปริญญาเก้าก็แปลคัมภีร์เนี้ย แต่ไม่มีสำนักไหนเนี่ยเอามาใช้ในการที่ปฏิบัติตามคัมภีร์เนี่ยอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แต่เอามาเป็นส่วนๆเพราะเป็นเหมือนคัมภีร์เป็นคัมภีร์อ้างอิงในการที่จะทำสมาธิให้ได้ นะให้ได้ฌานให้ได้สมาบัติทั้งหลายเนี่ย จะมีอยู่ในนี้หมดเลยการทำอภิญญาก็มีหรือการทำรูปกรรมฐานนามกรรมฐานในการพิจารณาปฏิจจสมุปบาทอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นอภิธรรมอยู่ในนี้ทั้งหมดทั้งนั้นเลย จนกระทั่งถึงพระนิพพานเลยวิสุทธิเจ็ดก็คือวิสุทธิมรรคนี่เองนะ งั้นถ้าถามว่า ตัว คัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยต่างกับพระไตรปิฎกอย่างไรนะก็คือจริงๆแล้วก็คือวิสุทธิมรรคเนี่ยเป็นฉบับย่อของพระไตรปิฎก เป็นการอ้างอิงบาลีของพระไตรปิฎก แล้วก็มีอรรถกถาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเสริมเข้ามา แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นการร้อยเรียงมาจากพระไตรปิฎกเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ผู้ที่ทำเนี่ยก็เป็นยุคประมาณเก้าร้อยปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน นะ เอาแค่นี้คงจะพอเห็นภาพนะว่าวิสุทธิมรรคคืออะไร มีแค่ ถ้าเกิดมีฉบับแค่เล่มเดียวเนี่ย มีทั้งฉบับย่อฉบับขยายฉบับที่แปลของภูมิพโลเนี่ยที่เป็นแปล จากบาลีข้างหนึ่งแล้วก็เป็นแปลเป็นภาษาไทยด้านหนึ่งก็มีแล้วแต่ว่าเราจะไปอ่านแบบไหนแต่อ่านยากมาก นะถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่แตกฉานทางคัมภีร์เนี่ย ก็อ่านยากและอ่านยากยังไม่พอจะปฏิบัติตามยังยากเลยถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่สามารถร้อยเรียงให้ปฏิบัติได้ตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัดพระอ้อเนี่ยพระอาจารย์ใหญ่เนี่ย ที่แตกฉานที่อาตมาเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าแตกฉานอ่านพระไตรปิฎกหกรอบแล้วก็ ศึกษาทั้งบาลีอรรถกถาเนี่ยแล้วก็เอาหอบคัมภีร์ไปปฏิบัติแบบไปถือธุดงค์ในป่าต้องสิบหกปีอ่ะ <laughs> อันเนี้ย แล้วก็สามารถมาร้อยเรียงวิธีการปฏิบัติเป็นคู่มือการปฏิบัติที่วัดพระอ้อใช้อยู่เนี่ยที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทอง ใช้อยู่เนี่ยที่อาตมาเอามาอธิบายเราเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยอันนี้ก็คือการปฏิบัติตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยอ้างอิงมาจากนี้หมดเลยเพียงแต่ว่าเอามาร้อยเรียงการปฏิบัติให้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปอ่านเองแล้วก็ไปปฏิบัติเพราะเราไม่มีทางหรอกเราจะเอาปัญญาอะไรไปเราเคยอ่านพระไตรปิฎกหกรอบไหมเราเคยรู้ภาษาบาลีแตกฉานในภาษาไหมมันไม่มีทางเลยนะเราอ่านบาลีก็ไม่ได้พอเราไปอ่านฉบับแปลเราไปอ่านภาษาไทยเดี๋ยวเราก็เข้าใจผิดนะไม่ยิ่งเราไม่รู้อภิธรรมเราก็เข้าแต่เฉพาะบัญญัติเราก็ตีความได้แค่ปัญญาที่เราเนี่ยตื้นๆนะงั้นครูบาอาจารย์ในชั้นการบรรยายอรรถกถานี่สำคัญมากแล้วก็ครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่แตกฉานคัมภีร์บาลีอรรถกถาเนี่ยโอ้โหมีคุณูปการมากนะ ไม่งั้นเนี่ยศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเนี่ยโยมประธานศูนย์เนี่ย ไม่ยอมทุ่มเททรัพย์มหาศาล ในการส่งพระภิกษุไปเรียนนิมนต์พระอาจารย์นวตะมาเมืองไทยนะแล้วก็พยายามจะปั้นศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทองเนี่ยให้ ให้สามารถ มีพระภิกษุแม่ชีแล้วก็ผู้ปฏิบัติเนี่ยสามารถเดินตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคให้ได้ นะ อันเนี้ยก็เลยเป็นเรื่องที่เราโชคดีแล้วว่าก็มีที่นี่แหละที่เราเห็นพม่าก็มีที่วัดพระอ้อนี่แหละที่สามารถปฏิบัติได้ตามคัมภีร์วิสุทธิมรรค นะสำนักอื่นก็ได้แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนกับตามคัมภีร์แบบ เหมือนกับที่วัดพระอ้อแบบนี้งั้นถ้าเกิดใครอยากจะปฏิบัติตามคัมภีร์ก็ต้องมาที่นี่นะที่อื่นอาตมาไม่ได้เคยไปเรียนลึกมากอาจจะตรงตามคัมภีร์แต่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่วัดพระอ้อใช้คำอย่างนั้นดีกว่านะไม่ใช่ว่าสำนักอื่นเนี่ยผิดคัมภีร์นะแต่ไม่ได้ทำเป็นระบบเหมือนอย่างที่วัดพระอ้อทำตามวิสุทธิมรรคเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนเราเรียนอนุบาลจบอนุบาลต่อประถมประถมจบต่อมัธยมนะ จบมัธยมต่อปริญญาใช่ไหมอันเนี้ยการเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยมันดีไหมนะไม่ใช่ว่าไปเจริญวิปัสสนานะอันนั้นเป็นขั้นด็อกเตอร์ขั้นปริญญาโทเนี่ยขั้นปริญญาตรีเนี่ยก็เห็นรูปเห็นนามนะขั้นปริญญาปริญญาโทก็อาจจะรู้เหตุรู้ผลของรูปนามขั้นด็อกเตอร์ก็ยกทั้งรูปนามและเหตุผลเนี่ยขึ้นสู่ไตรลักษณ์ขั้นมัธยมก็เหมือนกับทำจิตให้บริสุทธิ์ทำสมาธิขั้นประถมขั้นอนุบาลก็เหมือนทานเหมือนศีลอะไรเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเมื่อเราเนี่ยมีพื้นฐานจากทานจากศีลจากการที่เราเนี่ยเป็น เรียนอนุบาลเรียนประถมมาดีมันก็ต่อยอดทำให้เราสมาธิดีพอเราสมาธิดีมันก็ต่อยอดไปเรียนอะไรเรียนระดับปริญญาดีใช่ไหมระดับญาณสิบหกเนี่ยเป็นระดับตั้งแต่ปริญญาตรีโทเอกมันก็มีตรีระณปริญญานะยาตะปริญญามีปหานปริญญามันก็มีปริญญาสามของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องระดับปริญระดับญาณเหมือนกันแล้วก็มีญาณสิบหกที่เป็นการบอกว่าโอ้ตอนนี้เราได้ความรู้ในระดับไหน <laughs> นะ คล้ายๆกันไหม นะอันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า พอจะเห็นภาพรวมๆเนาะก็คงจะพอสมควรแก่เวลานะเพราะคำถามก็หมดพอดี